เช้าวันนี้นะครับวันอังคารเปิดมาก็บันเทิงเลยค่าเงินบาทอ่อนยวบเลย 37 บาท
โอ้วันนี้มาดูกัน คือสถานการณ์แบบนี้เกิดจากนักลงทุนคาดหมายว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยจะขึ้นต่ออันเนื่องจากนโยบายของภาครัฐที่ออกมาเนี่ยน่าจะมีการใช้เงินเยอะไม่ว่าจะโครงการบาทดิจิตอลไอ้ 10,000 อะไรเนี่ยนะครับรวมได้อีกหลายโครงการที่จะตามมานะงั้นพอมีแนวโน้มจะใช้กันเยอะๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือต้องระดมทุนแบบนี้
ต้องใช้เงินเยอะต้องกู้ต้องระดมโหสารพัดจะทำอะครับ
ใช่แล้วถ้าเป็นแบบนี้แนวโน้มดอกเบี้ยจะขึ้น bond yield มันก็เลยพุ่งขึ้นที่ bond yield พุ่งมีการเทขาย bond พอเทขาย bond ปั๊บ bond yield ก็พุ่งพอ bond yield พุ่งเหมือนกันไงครับก็จะส่งผลให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนเพราะว่าเงินจะไหลจากบาทไปสู่สกุลต่างประเทศโดยเฉพาะสกุลดอลลาร์มาดูค่าเงินบาทเช้านี้กันครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับนี่เป็นกราฟค่าเงินบาทเช้านี้นะครับตอนนี้ก็ไปนู่นแล้วครับ 37.1 ทะลุไปแล้วครับพี่นิกตอนนี้นะครับในขณะไปดู time frame ของ week สัก นิดหนึ่งถ้าดู time frame week เนี่ยสัญญาณเนี่ยมีโอกาสไป test high ที่แถวแถวโซน 38 ได้เลยนะค่าเงินบาทเห็นสัญญาณรางๆว่าจะไปวิ่งไปจุดนี้ได้เลยแต่แถวโซน 38 ได้นี่คือภาพของค่าเงินบาทในตอนนี้นะครับถ้าไปถึงตอนนั้นจะส่งผลอะไรตามมาเราก็บอกค่าเงินบาทอ่อนนั่นดีต่อการส่งออกใช่ไหมถ้าอ่อนเกินไปก็ไม่ดีมากนะ <laughs> ในขณะนี้จะส่งผลกระทบต่อเรื่องเงินเฟ้อตามมาเพราะว่าต้นทุนสินค้าที่นำเข้ามาใช้ในประเทศ โดยเฉพาะฝั่งพลังงานน้ำมันเอ่ยก๊าซธรรมชาติเอ่ยก็จะสูงตามค่าเงินตราตรงนี้ไปด้วย
คือขาเข้าอะครับขาเข้าอะโดนกันเต็มๆเลยคือเพื่อนผมที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมานี่ร้องกรี๊ดกันแต่เช้าเลย
ครับแล้วถ้ายิ่งไหลกลับที่38 บาทก็ตามเห็นเทรนแบบนี้ก็น่ากลัวอยู่นะครับสำหรับค่าเงินบาท งั้นมาติดตามกันต่อนะครับว่าท้ายที่สุดจะมีปัจจัยอะไรที่จะเปลี่ยนทิศทางแนวโน้มค่าเงินบาทไม่วิ่งไปหา38ได้ไหมในอนาคตอันใกล้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
โอเคครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ